โอ้โหหามาให้แล้วครับที่ดินผ่อนได้อ้าวนี่ พูดก่อนที่ไปคุยกับพี่ชายใจดีนี่ติดถนนลาดยางเลยนะ200 ตารางวาพี่เขาขายอยู่แค่ 200,000 กว่าบาทส่วน1ไร่ 300,000 กว่าบาทพิเศษยิ่งกว่านั้นอีกมีต้นไม้ แถมให้ด้วยรั้วคาวบอย4ด้านห้องน้ำเขามีให้ด้วยนะไฟฟ้ามีน้ำประปามีอินเทอร์เน็ตข้างหน้าก็มีฟรีค่าโอนอีกอ่ะไปดูกันว่าเป็นไงบ้างกำลังทำกันเลยนะยังไม่เสร็จดีแต่วันนี้โฉบมาก่อนแต่ยังไม่เสร็จนี่ก็มีคนมาจองไปเยอะแล้วไปดูกันว่าเป็นไงบ้างไปคุยกัน ดูในชุมชนเลยนะครับบ้านคนเพียบเลยนี่ดูเสาไฟทั้งเสาไฟทั้งสายอินเทอร์เน็ตทั้งแรงต่ำแรงสูงทั้งห้องน้ำนี่อยู่ข้างหน้าเราทั้งหมดเลยของแถมเพียบ option เพียบไปคุยกันดูซิว่าผมจะโมหรือเปล่าหรือมันเป็นความจริงไปถามพี่ชายใจดีครับว่ามันใช่อย่างที่เราพูดกันไหมผมพูดไปหรือเปล่าครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่บอย
บ แนะนำตัวสักนิดสิครับ
ผมเอกครับ
โอ้ยส
เนเวอร์แลนด์สุพรรณบุรีฮะ
วัสดีครับพี่เอกครับ
ฮะ
คุณหน้าคุณตากันเลยนะครับพี่
<laughs>
เอ๊ะเมื่อกี้บอกอะไรนะเนอะไรนะพี่
เนเวอร์แลนด์สุพรรณบุรี
เนเวอร์แลนด์สุพรรณบุรีโอ้ยโครงการนี้ขายดิบขายดีปิดโครงการทุกโครงการแล้ว
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับที่ผ่านมาปิดหมดแล้วครับพี่
ครับ เกลี้ยงหมดเลย
เกลี้ยงหมดเลยครับผม
ทีนี้เมื่อกี้พี่เอกบอกว่าเนเวอร์แลนด์สุพรรณบุรี
ครับ
งั้นก็แสดงว่าโครงการที่เรากำลังจะเปิดอยู่เนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ย
อ่าใช่ฮะ
อยู่สุพรรณบุรีสิครับพี่
ใช่ครับสุพรรณบุรีฮะ
ตำบลอะไรครับพี่
ตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซครับ
หนอง
จะเป็นส่วนจะเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอด่านช้างแล้วก็อำเภอหนองหญ้าไซ ห่างจากตัวเมืองตัวอำเภอด่านช้างไม่ถึง10 โลครับ
ด่านช้างที่มีภูเขาเยอะๆ
ใช่ครับผมใช่ครับเขื่อนกระเสียวเนี่ยขึ้นชื่อเลยครับตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีเขื่อนกระเสียว
ติดอันดับเหมือนกัน
สวยครับวิวก็สวยแต่ของเรานี่บรรยากาศก็ไม่ใช่เป็นรองเลยมันอยู่ห่างจากด่านช้างที่พี่เอกบอก10
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
กิโลใช่ไหมครับ
ครับไม่เกิน10 กิโลฮะแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอหนองหญ้าไซก็ประมาณ10
นี่
กว่ากิโลแต่สำคัญอย่างนี้พี่มันจะมีรถตู้สาย69เราวิ่งผ่านแล้วก็เราสามารถที่จะลงถนนหลักแล้วก็ต่อวินมอไซค์เข้ามาได้
ไกลไหมพี่จากตรงนั้น
มันจะเข้าได้หลายทางนะครับพี่แต่ว่าโดยที่ประมาณแล้วก็อยู่ที่ประมาณ3-4 กิโลเมตรจากนี่ไปถึงถนนใหญ่อะนะพี่นะ
อ่ะโอ้ ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากพี่ไม่ไกลมาก
โครงการนี้เป็นโครงการที่เท่าไหร่นะครับพี่เอก
เป็นนี่เฟส18แล้วฮะพี่
18เดี๋ยวจะให้พี่เอกพาเดินชมซะหน่อย
ใช่ครับ ยินดีเลยครับพี่ยินดีเลย
แต่พี่เอกตอบท่านผู้ชมนิดนึงเมื่อกี้ผมโม้ไปเดี๋ยวผมเจอบ่นว่ามั่ว
ครับ ฮะ
จริงไหมพี่ผ่อนได้ด้วย
ได้ครับผมได้ครับผม
เท่าไหร่มาคุยกัน
ได้ครับผมเท่าไหร่มาคุยกัน
แล้วก็ 200 ตารางวาเนี่ย 200,000 กว่าบาท
ใช่ครับผม299พี่
299 299,000
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ส่วน1ไร่
1 ไร่นี่ก็คือจะอยู่ที่399,000
แล้วแต่ว่าใครจะชอบตรงไหนแต่ของแถมที่พี่ราคาเนี่ยใครๆเขาก็มีแต่ของแถมพี่เอกให้อะไรบ้าง
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ของแถมเลยนะพี่ก็คือจะมีล้อมรั้วคาวบอยฟรีทั้งสี่ด้าน
4 ด้าน 4 ด้านเลยนะพี่นะ
ขยาย ใช่ครับผมแล้วก็ขยายเขตไฟฟ้าให้ฟรีนะครับผม
ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงทุกแปลง
ใช่ขยายเขตน้ำประปาตอนนี้น้ำประปานี่พร้อมใช้แล้ว
เป็นประปาอะไรพี่
ตรงนี้จะเป็นประปาหมู่บ้านครับแต่เขากำลังทำเป็นประปาภูมิภาค
กำลังเข้ามา
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังเข้ามาครับเป็นประปาภูมิภาคแต่ตอนนี้ยังเป็นประปาหมู่บ้านก่อนใช่ยังบริหารแบบหมู่บ้านแล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์นะฮะริมถนนให้
หมู่บ้านอยู่ เดี๋ยวเสาไฟเข้าหมดเลยใช่ไหมพี่
แน่นอนครับผมตอนนี้ทำเรื่องขยายเขตอยู่ครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่า เขาเรียกยังไงครับ
รอคิวของการไฟฟ้า
ใช่ครับแล้วงานเขาเยอะแล้วก็ผมจะมีต้นเคนาให้นะครับก็คือจะไปซื้อไม้ล้อมมา แล้วก็จะมีห้องน้ำเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ย
ห้องน้ำหลังคาสีฟ้าเนี่ย
จะเป็น ใช่ครับผมจะเป็นห้องน้ำถาวรเลยนะครับพี่
มีให้ทุกแปลง
มีให้ทุกแปลงครับผมแล้วก็จะมีประตูเหล็ก
พี่เอก
เอา
ด้านหน้า
ไว้ใช่ครับทางเขาเปิดปิดเข้าแปลง
โครงการนี้มีกี่แปลงครับพี่
โครงการนี้มีแค่8แปลงเองครับพี่
แต่ก่อนที่เราจะเปิดโครงการยังไม่เสร็จดีก็เลยมีคนเริ่มมาจองกันหมดแล้ว
เมื่อวานพี่เมื่อวานลูกค้าเขาพลาดเฟสอื่นแล้วก็พอดีก็เลยแบบประมาณว่ากลัวว่าจะไม่ทันอีกมาดูปั๊บ
มาแล้ว เอาปุ๊บ
เอาเลยปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวก็หมดแล้วถ้าไม่นานนะครับ
ครับผมครับผม
พี่เอกไปดูในที่กันนิดนึงนี่
ครับเชิญเลยครับผม
เห็นเลยนี่มีท่อประปาด้วย
เนี่ยฮะท่อประปาตอนนี้ก็คือมีมิเตอร์น้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมีมิเตอร์น้ำให้ทุกแปลงเลยนะครับผม
ครับ
สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เลยแล้วก็ถนนตรงนี้ก็คือจะกว้างอยู่ที่6 เมตร 50
ถนนตรงนี้ภาวะจำยอมหรือสาธารณะครับพี่เอก
ผมเป็นปล่อยเป็นสาธารณประโยชน์ทุกแปลงเลยครับ
สาธารณะ
ใช่ครับผม
แปลว่าใครก็ปิดไม่ได้เป็นของหลวง
ถูกต้องครับแล้วก็ต่อไปมีการมีความเขาเรียกว่า
อ้าว
ขยายเขาเรียกว่าความเจริญเข้ามาสามารถที่จะ
พัฒนาได้อาจจะเทปูนและยางก็ว่ากันไปในอนาคต
พัฒนาได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ถูกต้องครับใช่ครับผม
พอเรายกให้หลวงแล้ว
ใช่ครับใช่ครับผม
โครงการนี้พี่เอกฟรีค่าโอนไหม
ฟรีครับผม
เขาโอนฟรีหมดเลย
ทุกอย่างฟรีหมดเลยเหมือนกับว่าเอาถ้าพูดง่ายๆ เหมือนกับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยผมอยากจะให้คนซื้อที่ดินโดยที่ว่าหนึ่งปัจจุบันเนี่ย มันมีได้หลายแบบนะครับก็คือว่าหนึ่งเพื่อซื้อเพื่อกำไรสอง การทำงานเนี่ยปัจจุบันสามารถติดต่อสื่อสารทำงานอย่างนี้ได้แล้วก็เลยทำ option ให้มันพร้อมเพื่อที่ว่า อยากให้คนไม่ซื้อในการทิ้งขว้างปล่อยเป็นรกร้าง
ซื้อแล้วอยู่ได้จริง
ใช่ครับซื้อเนี่ยซื้อได้อยู่ได้จริงเลยใช่ครับผมใช่ครับผม
ซื้อแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงหมด พี่เอกเดี๋ยวผมมีอยู่อันนึงแต่เดี๋ยวจะให้พี่เอกพาไปดูอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ไถหน้าดินคือเรา กำลังก่อสร้างกันอยู่แต่ข้างๆบังเอิญมีแปลงข้างๆก็ไถเดี๋ยวไปดูโอ้โหดินสวยมากพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ใช่เนี่ยเขาเพิ่งไถเมื่อวานกำลังจะลงอ้อยแล้วก็จะเป็นข้าวโพดอ่อน แนะนำอย่างหนึ่งครับเวลาดูที่ดินพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีพวกเนี่ยอ้อย หรือว่าเป็นพวกข้าวโพดอ่อน
ครับพี่
อะไรที่ว่ามันใช้ดินดีต้องใช้น้ำในการนั้นนะครับเราไม่มีความแห้งแล้งครับตรงนี้
แสดงว่าน้ำมันต้องอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วที่สำคัญผมดูมาแล้วเพื่อนบ้านเยอะจริงๆ
ใช่ครับเนี่ย
โอ้โห
รอบเลย
หลายร้อยหลังคาเรือนเพียงแต่ว่าบางทีมาอยู่ในกล้องในเฟรมเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับตรงนี้ อ่าใช่ครับ
หน้าฝนต้นไม้มันบัง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมาอยู่ตรงนี้นี่เคยอยู่ได้จริงแต่นี่ปัญหาน้ำท่วมมาพี่คนกลัวกันจังเลย
ใช่ครับ ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีในสารระบบเลยฮะ
ไม่เคยเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยครับตรงนี้ไม่มีในสารระบบเลย
แล้วอย่างนี้พี่เอกบางทีเนี่ยหนองยาไซเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเอ้ยที่หนองยาไซเนี่ยมันร้อนนะมันแรงนะดินเป็นดินทราย
ใช่ครับ อ่า อย่างนี้ สุพรรณเนี่ยกับกาญจนบุรีแล้วกันนะขอพาดพิงไปการนิดนึง
ครับ
ประมาณลักษณะว่าเป็นเหมือนไข่ดาวอะพี่
อ่ะฮะ
สมมุติว่าตรงนี้แห้งแล้งแต่ว่าพอถัดไปอีกสัก2-3 กิโลเนี่ยเฮ้ยไม่แห้งแล้งแล้ว
ครับ
ถึงผมเองอะ เอาเป็นว่าเวลาซื้อที่ดินอ่ะเหมือนกับเลือกมากนิดนึงเพื่อที่ว่าถ้าผมเองอยู่ได้ลูกค้าต้องอยู่ได้
ครับพี่
ใช่ครับประมาณนี้
แสดงว่าที่ของเราเนี่ยผ่านการคัดเลือกมาแล้ว
ใช่ครับผม
ผมนึกบอกว่าอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนดูไปเรื่อยๆไปดูดินกันตอนท้ายๆคลิป
ได้ครับเนี่ยเราไปดูกันเนี่ยพี่เราไปดูกัน
สวยมาก อันนี้แคนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ต้นเคนาเนี่ยก็จะมีสี่มุมเลย
ครับ
ฮะจะเป็นไม้ล้อมมาให้
แล้วที่พี่เอกบอกว่าทั้ง8แปลงจะมีห้องน้ำอย่างนี้
ถูกต้องครับจะเป็นห้องน้ำก็เหมือนที่ผมบอกครับผมอยากจะให้คนซื้อที่ดินแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยไม่อยากจะปล่อยรกร้างแล้วก็
เอาไว้ทำไมพี่เอกห้องน้ำเนี่ยฮะ
คนที่ซื้อมาขอบเขตต้องชัดเจนผมก็เลยลักษณะที่ว่า cover ให้หมดเลยดีกว่า
ถึงล้อมรั้วให้
ถูกต้องครับผม
บางคนเนี่ยพอมาเขาเรียกว่าซื้อไปแล้วปุ๊บบางคนไม่มีรั้วก็เกิดความระแวงว่าต่อไปจะไปล้อมรั้วเนี่ยจะไปบุกรุกหรือไปล้ำเขตใครเขา
ใช่ครับผม ใช่แล้วเหมือนกับบางคนลวดหนามบางคนลวดสังกะสีผมก็เลยเอาให้มันเป็นแบบทั้งโครงการไปเลย ใช่ครับผม
แต่พี่เอกยืนยันนะว่าอย่างกรณี200ตารางวาเนี่ย
ฮะ
พี่เอกขายอยู่ 299,000
ใช่ครับผม
ไม่ได้มาคิดค่ารั้วเพิ่ม
ไม่มีครับไม่มี
ตรงนี้ห้องน้ำก็ไม่คิดเพิ่ม
ไม่มีครับก็ผมว่าของแถมเนี่ยที่ผมลองเคาะดูนะครับ ผมว่าก็มีเกือบแสนนะครับพี่
เฉพาะรั้วแล้วก็ประตูเหล็ก
ใช่ครับห้องน้ำใช่ครับเนี่ยประตูเหล็กเงี้ยแต่มันยังอาจจะดูไม่เรียบร้อยช่างเขากำลังทำงานอยู่นิดนึง
แล้วก็ห้องน้ำ คือง่ายๆเลยวันนี้เราเปิดโครงการวันแรกแต่เพียงแต่ว่าเรากำลังทำงานอยู่
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
ประตูเหล็กอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่เอก
ใช่ครับเนี่ยจะเป็นจำลองให้ดูก่อนตรงนี้
ให้ทุกแปลงเลย
ทุกแปลงครับทุกแปลงทุกแปลง
คือตอนนี้ขนาดหลักๆของเราเนี่ยคือมี200ตารางวากับ1ไร่
ถูกต้องครับผม
แต่ทีนี้ที่พี่เอกบอกว่าบางคนเนี่ยเงินไม่พร้อมเนี่ยคือเราให้เราผ่อนได้
ได้ครับผม
แต่เราไม่ได้ระบุว่ากี่เดือน
ใช่ครับผมว่าเหรอ
ลองมาคุยดู
ให้มาคุยกันเหมือนกับบางคนเฮ้ย เงินกำลังจะได้เงินกำลังจะมีหรือว่าเขาเรียกว่ายังไงอาจจะได้มาเป็นช่วงเป็นช่วงในการเบิกงวดงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมาคุยกันได้ผมเป็นเจ้าของคนเดียว
เน้นพูดคุย
ใช่ครับผม
แล้วคุยกับพี่เอกนี่เจ้าของได้ตรงนี้คุยง่ายเลย
ใช่ครับผมเป็นเจ้าของคนเดียวไม่มีปัญหา
อย่างนี้คนสนใจพี่เอกครับโทรมาหาพี่เอกนี่เบอร์อะไรอะครับ
090ฮะ0818081ครับ
อีกสักรอบสิครับพี่
0900818081ครับไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะฮะ
เบอร์นี้เลย
ใช่ครับผม
ทีนี้บางคนพี่เขางงว่าเอ๊ะเขาอยู่กรุงเทพเขาอยู่ปริมณฑลเขาอยู่เชียงใหม่เขาอยู่เชียงรายเขาอยู่ภาคใต้เขาอยากจะจับพิกัดดูว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้กับอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ เอา search ง่ายๆก็ได้ครับพี่ตรงนี้จะมีวัดดงเชือก
ดงเชือกเหรอพี่
วัดดงเชือกดอเด็กงองูแล้วก็เชือกที่เราผูกของเลยครับ
อ๋อวัดดงเชือกหนองยะไซสุพรรณ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับห่างจากนี่ไปประมาณ2 กิโลครับพี่
ก็จะรู้เลยว่าแถวนี้มันอยู่แถวไหนบ้าง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับพี่แล้วอย่างนี้มันมีบางทีพี่เอกผมเจอมาเยอะเลยนะครับลูกค้าถามมาเยอะว่าเอ๊ะหนองยะไซเนี่ยเราขายไร่หนึ่ง300,000 กว่าแต่เขาเจอนะอันนี้ไม่ได้พาดพิงใครนะพี่
ครับ ครับผมครับผม
เขาบอกบางที่เนี่ย200,000 กว่าต่อไร่เองมันมีไหมพี่
อ่า มีครับมีครับแต่ว่าใช้คำว่าพื้นที่ อาจจะไม่เหมือนกันเหมือนอาจจะไปอยู่กลางนาอาจจะเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นแบบที่ คือไม่ได้พัฒนา
คือเป็นที่ว่างเปล่า
เป็นที่ว่างเปล่าเยอะ
ไม่บางทีไม่มีน้ำไม่มีไฟ
ไม่มีน้ำไม่มีไฟ
บางทีไม่มีรั้วไม่มีห้องน้ำเพราะฉะนั้นต้องอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวจะเกิดการเปรียบเทียบ
ใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม
ซึ่งเราไม่ได้พาดพิงหรือไม่ได้
ถ้าถามว่าเหมือนกับผมขายไร่หนึ่ง300,000 399นะฮะตีว่าของแถมเนี่ย100,000ละ
ครับพี่ อ่า
ตีว่าก็ไร่ละ300,000
ก็พอๆกัน
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นให้อยากให้แยกแยะตรงนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
เอ๊ะพี่เอกขออนุญาตสอบถามเนี่ยแปลงเนี้ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยฮะที่มีรั้วเกือบเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ 1 ไร่ครับ
1 ไร่
ใช่ครับผม
อย่างอันนี้ก็คือ399
ถูกต้องครับผม399 99,000 บาทใช่ครับ
399,000 ก็จะได้อย่างที่บอกว่าคือถนนที่เรายืนเนี่ยไม่ต้องไปหนักใจคือสาธารณะ
ถูกต้องครับผม
ได้รั้วสี่ด้านมีขอบเขตที่ชัด
ถูกต้องครับผม
ได้ประตูเหล็กสองประตูประตูแบบบานสวิง
ใช่ครับเป็นบานสวิงซ้ายขวา
เดี๋ยวปลูกต้นไม้ให้ด้วย
เนี่ยฮะจะมีไม้ล้อมอยู่ตรงสี่มุมเลย
อ่า ไฟฟ้าเดี๋ยวผ่านข้างหน้าทั้งหมด
ถูกต้องครับจะผ่านหน้าแปลงเลยตอนนี้ประปามีแล้ว
ประปา ผ่าน อ่า
ประปามีแล้วครับผมตอนนี้
ครับพี่แล้วก็อย่างที่บอกว่าน้ำตรงนี้สบายใจได้ว่าประวัติท่วมไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีครับแล้วก็น้ำประปาที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือไม่ขาด แล้วก็เนี่ยฮะพี่เห็นไหมที่มันเป็นแท้งสีน้ำเงินน่ะ เขากำลังจะทำเป็นระบบของประปาภูมิภาคแต่ว่าตอนนี้ยังปกครองอยู่ในระบบประปาหมู่บ้านไปก่อน
อื ม ครับ อ่า
ใช่ครับก็คือว่า ถนนเส้นเมนสายหลักที่รถตู้ผ่านนะฮะ
ครับ
เป็นภูมิภาคหมดแล้วแล้วก็จะเริ่มขยายเข้ามาในซอยเริ่มขยายเข้ามาในซอย
ขยายเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่และตรงนี้อีกอย่างหนึ่งจะอยู่ใกล้บ้านผมด้วยบ้านผมออฟฟิศผมที่เปิดบริษัทอยู่ก็คืออยู่ตรงนี้
ไม่ไกลกันมาก
ดูแลกันทั่วถึงได้ครับผม
แสดงว่าเราซื้อแล้วเนี่ยเจ้าของโครงการยังอยู่ใกล้เรา
ใช่ครับผม
บางทีมีปัญหาน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างยังช
โทรมาได้เล่ยครับโทรมาได้เลยใช่ครับผมแล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นบ้านของสารวัตรกำนันนะครับผม
วยคำปรึกษาได้ โอ้แล้ว อื
เขาก็คือดูแลที่นี่มาตั้งนานแล้วครับเนี่ยอยู่หน้าบ้านเราเลยอยู่หน้าที่ดินเราเลย
ม แสดงว่าเรา เหมือนเป็นพ่อเมือง
ใช่ครับผม
มีอะไรเราปรึกษาได้
ใช่ครับผมนิสัยดีครับคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่องฮะ
อ่า ครับพี่เอกครับโอ้โหงั้นเยี่ยมเลยอย่างนี้ข้างๆนี่ก็มีบ้านคนหมดเลย
สบาย เนี่ยครับมีบ้านคนหมดเลยเนี่ยที่เห็น
ซื้อ ครับรอบด้านรอบด้านจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นบ้านของคนกรุงเทพนะฮะที่เขามาซื้อกันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะ
อืม
มาสร้างมา ลูกหลานหลานมากันเต็มเลยใช่ครับผม
มาทำทรงทำสวน ครับแถวเนี้ยพี่เอกนอกจากเขาปลูกอ้อยเนี่ยอ้อยผมมองว่าไม่เยอะนะเดี๋ยวนี้
ใช่ มันไม่เยอะครับตอนนี้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งตัดไปด้วย
ก็จะมีข้าวโพด
เนี่ยครับเป็นข้าวโพดอ่อน
อ่า ข้าวโพดเอาฝักหรือไม่ข้าวโพดต้นอ่อนไปตัดให้สัตว์กิน
ถูกต้องครับเนี่ยจะเป็นข้าวโพดอ่อนเป็นข้าวโพดที่เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ที่เอามาผัดน้ำมันหอยอะครับพี่
แบบเรียกไม่ถูกอะฮะข้าวโพดกินฝักอะฝักอ่อนๆนะครับ
อ่า ใช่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 ครับฝักอ่อนฝักอ่อนนะฮะเขาเรียกฝักอ่อนใช่ครับ
อ่า ทีนี้ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้อ้อยเนี่ยบางคนก็บอกเอ้ยที่ไหนมีอ้อยที่นั่นเขากลัวกลัวเผาแถวนี้เป็นไงบ้างพี่
ไม่แล้วครับที่นี่ถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าจับกันเลย
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับว่ามีการเป็นการขอความร่วมมือแต่เพราะว่าการความร่วมมือบางทีมันก็ไม่ได้ตอบรับเยอะ
มันไม่ได้แล้วความร่วมมือ
ใช่เขาก็เลยลักษณะที่ว่าขอเป็นกฎไปเลยแล้วกันเพราะว่าหนึ่งด้วยฝุ่น
อ่า
PM ด้วยเรื่องภาวะโลกร้อนด้วยครับ
ครับอันนั้นก็คือสบายใจได้
ก็เลย สบายใจได้ครับพี่สบายใจได้
สำหรับคนที่มาอยู่ อ่ะพี่เอกเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในที่กันนิดนึงจะไปดูดิน
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ใช่ครับ
โอ้สุดเขตเราคือด้านหลังเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเนี่ยฮะ
อ่าโอเค
ก็คือถนนเนี่ยจะตันนะฮะจะ ลักษณะว่าเหมือนกับถนนส่วนตัวครับไม่ได้ทะลุไปหาใคร ใช่ครับ
คือพูดง่ายว่าไม่มีใครพลุกพล่านผ่าน
ถูกต้องครับก็คือจะเป็นลูกค้าเฉพาะของเราหมดเลยในแปลง
ครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ตรงนี้มันไม่ใช่คือถนนด้านหน้าเราที่เป็นลาดยางเนี่ยไม่ใช่ว่าใครขับผ่านมั่วมันเป็นทางผ่านที่เข้าหมู่บ้าน
ถูกต้องครับผม
คนข้างในส่วนใหญ่หรือคนที่มีบ้านมีที่เขาจะผ่านเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบางทีเนี่ยทางผ่านมากมันก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมอันนี้
มากหน้าหลายตาแต่อันนี้ก็มีความเป็นส่วนตัว
ใช่ครับอันนี้มัน ใช่ครับความส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งเลยครับผมตรงนี้
ครับผมเนี่ยรถอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเงียบเหงานะคนเนี่ยผ่านกันเยอะแต่เป็นคนในชุมชน
ฮะ ใช่ครับ
โอเคอันนี้สบายใจได้พี่เอกบอกไปแล้วว่าห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กว่ากิโล
ฮะผม
เพราะฉะนั้น สัก2 ชั่วโมงครึ่งเนาะพี่เนาะ
ประมาณนั้นครับพี่ก็วิ่งเส้น340ครับสะดวกเลยแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกไฟแดงสามชุก
อ๋อ340ที่จากบางใหญ่บางบัวทองนะพี่นะ
ถูกต้องครับผ่านเซ็นทรัลเวสเกตอะไรมาได้เลยครับผม
แล้วก็มาผ่านเลี้ยวตรงสามชุกสุพรรณบุรี
ใช่ครับตรงตลาดร้อยปีอะไรฮะก็คือ
ออกแล้วมาหนองยะไซก็ไม่ไกลมาก
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็ตรงนี้จากหนองยาไซจากตรงนี้ไปสามชุกก็ไม่ถึง30 กิโลครับผม
ตลาดร้อยปีนะครับอ๋อหลายคนเคยมาเที่ยวหลายคนก็รู้จักตลาดโบราณ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
ไปดูดินกันนิดนึงครับเอกครับโอ้โหนี่แสดงว่าที่กองกองนี่คือเตรียมทำรั้วคาวบอยละ
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ย
เต็มไปหมดเลย
เราจะมีเสาเราจะมีคานมาตองไว้ทุกล็อกแล้ว
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
สมมุติว่าวันนี้มานะครับพี่มาละมาจองละ
ครับผม
ใช้เงินจองประมาณเท่าไหร่ครับ
เงินจองอยู่ที่49,000ครับผม
49,000
ใช่ครับผม
แล้วก็คือระยะเวลาก็ยืดหยุ่นมาคุยกัน
ถูกต้องครับมาคุยกันได้หมดเลย
แล้วอย่างนี้ครับ พี่เอกบางคนก็ถามว่าอย่างนี้ฉันขอได้ไหมฉันวาง 49,000 แล้วแต่ถ้ารั้วยังไม่เสร็จไฟฟ้ายังไม่เห็นเนี่ย
อือฮึ
ฉันขอโอนหลังจากนั้นได้ไหม
ได้ครับผม
แต่มันก็ไม่นานมากก็พอๆกัน
ไม่นานครับไม่นานครับไม่นานครับผม
แต่ รั้วมากองขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับผม
เสาไฟมาขนาดนี้แล้วก็สบายใจได้
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมแต่ว่าคือเดี๋ยวก็คือใช้คำว่าเนี่ยฮะเก็บเริ่มจะทำรั้วไปเรื่อยๆละเรื่อยๆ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 แล้วครับ
ไปพี่เอกไปดู โอ
ใช่ใช่ครับผม
ครับ โอนตรงนี้ก็อย่างที่บอกพี่เอกก็พูดไปแล้วว่าค่าโอนไม่ต้องเสียเดี๋ยวออกให้หมด
ไม่ต้องเสียแล้วครับผมไม่ต้องเสียแล้วฮะ
โอเค อันนั้นก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนซื้อแล้วสบายใจไงไม่ต้องมากังวลนะครับ
สบายใจได้เลยครับสบายใจได้เลยจะไม่มีอะไรที่ว่าจะซับซ้อนไปมากกว่านี้ละ
ครับ
ครับผมก็คือตรงๆง่ายๆเลย
คือ เราทำที่เพื่อขายเราขายใจคือเราขายบริการเราขายคือเหมือนกับอยากให้ผู้ซื้อเนี่ยได้สิ่งดีๆไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมากลัวว่าสิ่งที่เราพูดแล้วไม่ทำ
อ่าใช่ครับ
เราบอกมีน้ำก็คือมีน้ำ
ใช่ครับผม
เราบอกมีไฟก็คือมี
มีครับผม
เราบอกว่าค่าโอนไม่ต้องเสียแล้วก็ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียครับผม
เพราะฉะนั้นเราไม่มีมาพลิกลิ้นทีหลัง
ใช่ครับไม่
และอย่างหนึ่งนะ
ใช้คำว่าแบ่งปันที่อยู่อาศัยกันดีกว่าพี่บอยนะเราแบ่งปันกัน
พี่ แล้ว พี่เอกเนี่ยทำมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้ที่ต้องกังวลหรือต้องเสียหายแน่นอน
ครับ ไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวลครับของอย่างนี้ไปเขาเรียกว่ายังไงครับเหมือนกับว่าเรื่องไฟอะมันจะช้าหน่อยหนึ่งบางทีมันต้องไปตามคิวเขา
ครับ
ใช่ครับผม
คือเรากำหนดไม่ได้บางทีมันเป็นเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เขากำลังวางสเก็ตด้วนวางแผนงานของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับเหมือนกับงานเขาก็เยอะพอสมควรนะฮะสุพรรณบุรีเขามีการซื้อขายแบ่งล็อกกันเยอะ
ครับ อ่า
ในทุกอำเภออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่างานก็คือเหมือนกับเขาก็จะเยอะหน่อยนึงแต่ว่าอย่างนี้ฮะสำหรับบางคนที่ว่าเฮ้ยมาแล้วฉันอยากจะอยู่ฉันอยากจะสร้างเลยเนี่ยผมขอมิเตอร์ไฟชั่วคราวเอาไว้แล้ว
อ่า
สามารถที่จะ ต่อสายไปใช้ก่อนได้เลย
เอ้าอย่างนี้แสดงว่าพอสมมุติว่าซื้อแล้วโอนแล้วเรียบร้อยแล้วไฟฟ้ายังไม่เสร็จดีแต่พี่เอกก็ดำเนินการอำนวยความสะดวกให้
ใช่ครับมีขอไฟเขาเรียกว่าไฟชั่วคราวให้ในการก่อสร้างไว้ให้แล้ว
น้ำก็มีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ถูกต้องครับ ใช่ครับไม่ต้องกังวล
โอเคครับไปพี่เอกรบกวนนิดไปในที่กันหน่อยหนึ่ง
ได้เราไปดูที่กัน
อันนี้ดินอย่างเงี้ยหลายคนจะมองไอ้ดินนี่แข็งแน่ๆเลยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ไปดูโดยเฉพาะที่ข้างๆที่เขาถ่ายแล้ว
อืม ใช่ครับเนี่ยข้างๆเขาเพิ่งไถไปเมื่อวานกำลังจะลงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ผม นี่ไม่ใช่ดินทรายนะพี่
ไม่ใช่ครับเป็นดินร่วน
ไม่ใช่นะเห็นอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันคือตอนที่พี่เอกมาตอนแรกเนี่ยเราปรับหน้าดินแล้วแต่ทีนี้พอดีฝนตกบางทีมันก็จะเรียบๆอย่างนี้
อ่า ใช่ครับ ใช่มันก็จะดูแบบเหมือนกับว่าสีอาจจะแตกต่างเปลี่ยนออกไปนิดนึง
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูที่เขาพลิกหน้าดินแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นทั้งหมดนะครับ
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับเนี่ย ที่ก็มาพลิกหน้าดินแล้ว
โอ
เนี่ยก็หญ้าก็เริ่ม้ขึ้นแล้วฮะนี่ปรับเรียบไประดับหนึ่งแล้วหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว
เรียกแล้วนอกจากว่าน้ำเนี่ยไม่ท่วมเนี่ยบางทีฝนตกเยอะๆน้ำไหลหลากมีบ้างไหมฮะ
ไม่มีฮะตรงนี้ไม่มีเลย
ไหลหลากผ่านที่เราไม่มี
ไม่มีครับไม่มีเลยตรงนี้ไม่ต้องกลัวได้เลยไม่ต้องกลัว
บางที่มีปัญหาไงน้ำไม่ท่วมจริงแต่เวลาฝนตกเยอะๆมันผ่านจากที่คนอื่นไหลมาเป็นวันสองวัน
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นแบบเขาเรียกไงเป็นดินนาดินนาเนี่ยบางทีคือน้ำมันไม่ได้ท่วมจริงแต่พอถึงหน้าน้ำเนี่ย มันเป็นที่รองรับน้ำอยู่แล้ว
น้ำมันไหลผ่านแอ่งกระทะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เราไม่ใช่ดินนาเราไม่มีคันนาที่ต้องมากั้นไม่มีอะไร
แถวนี้เขาเรียกว่าดินไร่ที่ทำไร่กันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับเป็นดินทำไร่ทำสวนกัน
จะไม่ค่อยมีปัญหาพวกนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ที่พี่เอกบอกไปตอนแรกมีข้างๆนี่ก็มีบ้านคน เพราะฉะนั้นมีบ้านคนบางทีมันก็อุ่นใจพี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วของซื้อของหาของกินล่ะพี่ไปไกลไหม
ตรงนี้ไม่ไกลเลยครับผมก็ ที่นี่มันจะดีอย่างหนึ่งตามวัดตามโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีตลาดนัดวนกัน
วนกันหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือเหมือนกับอาจจะวันนี้เป็นตลาดนัดฝั่งนั้น พรุ่งนี้อาจจะเป็นตลาดนัดฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ในระยะ3
อ๋อหมุนเวียนกัน
กิโลตรงนี้นะฮะ
รอบๆก็แสดงว่าง่ายๆเลยไม่อดแน่มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม ไม่ต้องกลัวเลยครับไม่อดแน่นอน
แล้วบางทีคนเฒ่าคนแก่พี่จะไปหาหมอนี่ไปที่ไหนกันบ้าง
อ๋อก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งโรงพยาบาลด่านช้างจะใกล้สุด
10 กิโล
ใช่ครับผมประมาณ10 กิโลครับผมนี่ใช่ครับจะใกล้สุดเลยแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอนามัยอยู่ก็คือจะอยู่ในละแวกนี้อยู่เหมือนกัน
เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไปได้เลย
ถูกต้องครับผมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบางทีมันสำคัญที่คนจะมาอยู่แต่ละที่เนี่ยนอกจากว่าความปลอดภัยในพื้นที่แล้วเนี่ยการของกินของอยู่ของใช้
ใช่ครับ
แล้วก็การรักษาตัวนี่จำเป็นมาก
ใช่เหมือนเมื่อวานเหมือนกันที่เขาพาแม่เขามาดูเหมือนกัน เขาก็เหมือนกับว่าหนึ่งแม่เขาก็อายุเยอะแล้วนะฮะก็คือในการดูที่ดูทางอะไรก็คือเหมือนกับว่าผมก็แค่บอกเหมือนกับทุกคลิปนะครับว่า
ครับ
อยากให้มาดูให้มาสัมผัสอย่าไปมองในแค่รูปอย่าไปมองนะเฮ้ยมันในคลิปมันสวยมายืนดูของจริงมาสัมผัสของจริงเลยว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าตามที่เราได้คุยเอาไว้หรือเปล่าเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเราเอา
อืม
แม่เรามาไว้ที่นี่เราก็ต้องมีความปลอดภัยระดับหนึ่ง
ครับพี่เพราะบางครั้งเนี่ยเวลานอกจากเขามาดูที่เราเนี่ยเขาต้องขับรถสำรวจเส้นทางด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
เดินทางสะดวกไหมไม่ใช่ว่าที่เราตรงที่นี่สวยหมดเลยแต่เวลาเรามานี่ต้องผ่านถนนหินคุกลูกรังไป10-20 กิโลมันก็ไม่ได้
ใช่ครับอันนี้มันก็จะลำบากซะเกินไปใช่ครับผม
อ่า ครับเพราะฉะนั้นบางทีต้องอยากให้ท่านเนี่ยเสียเวลานิดนึงมาชมกัน
ใช่ครับเสียเวลานิดนึงครับที่เลือกคนคนเลือกที่ยังใช้อยู่ได้เสมอพี่บอย
อ่า ครับ <laughs> ใช้ได้พี่
ยังใช้ได้อยู่เสมอเลยผมเชื่อเลยครับ
และ อีกอย่างบอกว่าผมมองเลยนะฮะว่า300,000 กว่าต่อไร่เนี่ยไม่แพง
ผมใช้คำว่าปัจจุบันเนี่ยครับเหมือนกับว่าที่หรือพวกวงการอสังหาเนี่ยผมว่าซื้อไม่มีขาดทุนพี่
ครับ
แต่ละคนบางคนก็เหมือนกันลูกค้าผมหลายคนนะครับที่ว่าซื้อเก็บไว้ของผมเกือบทุกเฟสนะฮะ บางทีเขาขายไปกำไรยังมากกว่าผมอีก <laughs> ใช่เพราะว่าเราพัฒนาให้หมดแล้วเราเอาน้ำเอาไฟเข้าหมดแล้ว
<laughs> เข้ามาพัฒนา มาปลูก อืม
เขาก็เหมือนกับว่าอ่ะโอเคมาซื้อแล้วก็พักไว้สัก3-4-5 เดือนก็อาจจะมาขายต่ออะไร
เป็นไปได้หมดนะครับมาพัฒนามาปลูกบ้านมาปลูกต้นไม้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องเนี่ยดินดำดีมากพี่
เป็นไปได้หมดเลย อ่า พี่เอกไปดูกันนิดหนึ่งนี่สำคัญเลยนะฮะดินเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเป็นดินเดิมๆ
ดินดำดีมาก ใช่ครับเป็นดินเดิมเลยใช่ครับผมไม่ได้เอาดินข้างนอกมาถมเลยจะเป็นดินเดิมๆเลย
ไม่มีการซื้อที่ไหนมา เพราะฉะนั้น อ่า เพราะฉะนั้นเขากับเราเนี่ยเขาล้วนซุยขนาดนี้เราก็ล้วนซุยขนาดนั้น
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
หรือใครมาเนี่ยไม่เชื่อเอาจอบเดี๋ยวเรามีจอบให้ <laughs>
<laughs> มีครับมีเดี๋ยวจะไม่
ขุดดูในที่เราได้เลย
ใช่ครับเนี่ย
นี่พี่ที่ผมชอบนะผมมองว่าดินอย่างเงี้ยดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
มันไม่ใช่ดินทรายนะพี่นี่มันเป็นดินร่วนนะ
เนี่ย ใช่ฮะทรายกับร่วนนี่มองไม่เหมือนกัน
เป็นดินร่วน ใช่ใช่ใช่ถ้าจะทรายออกจะออกแดงๆนิดนึงหรืออะไรยังไงแต่นี้จะเป็นดินดำดินร่วนเลย
อ่า ร่วนซุยเลย
ใช่ครับผม
เนี่ยของเราก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไถ
ชอบมาก อ่าใช่ครับใช่
เนี่ย เพราะฉะนั้นใครซื้อไปเนี่ยทำระบบน้ำดีๆ
อ่าใช่ครับผม
ต้นไม้เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่ได้มันอยู่ที่เขาเรียกว่าดินกับน้ำ
ถูกต้องครับและยิ่งช่วงนี้ด้วยหน้าฝนคือใช้คำว่าลงต้นไม้หรืออะไรยังไงเนี่ยแน่นอนเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะตาย
อากาศ อืม อ่า
คือยังไงคือรอดแน่นอน
ปลูกอะไรก็งาม
ถูกต้องครับผม
ทีนี้พี่เอกครับสมมติว่าคนเขามาซื้อไปแล้วเราแถมต้นไม้ให้ก็จริงแต่บางคนเขาไม่พอใจคือมันไม่พอเพียงอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
มีแหล่งแนะนำซื้อต้นไม้อีกไหมฮะ
มีครับอยู่ตรงเขาเรียกศรีประจันนี่เอง
โอ้โหแหล่งไม้ล้อม
เป็นแหล่งไม้ล้มของใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วมั้ง
อ่า
ที่เพราะว่าเขาจะมาเอาจากที่นี่ไปขายต่อกันเยอะ
มันจะไม่เหมือนนครนายก
อ่าใช่ครับ
นครนายกจะเป็นไม้ล้อมประเภทที่กินผล
เป็นเป็นแล้วก็จะเป็นไม้ประดับไม้ดอกแต่ที่นี่จะเป็นไม้ยืนต้นไม้เบญจพรรณอะไรพวกเนี้ยที่เป็นไม้ล้อม
อ่าแต่นี่คือ ต้องมา ดู
ใช่ครับผมแล้วก็ถูกมากพี่ถูกมาก
นะครับ หรือ ครับแล้วที่อย่างเงี้ยพี่ผมเห็นหลายที่แล้วข้างๆพี่เนี่ยแต่บังเอิญเดินไปดูไม่ไหวบางทีขุดบ่อเก็บน้ำได้
ครับ อ่าใช่ครับพี่ขุดบ่อเก็บน้ำได้ไม่ต้องกลัวเลยครับเนี่ย
อ่า
ก็เหมือนกับเนี่ยผมขุดลักษณะว่าเก็บเอาไว้เผื่อที่ว่าจะทำเป็นห้องน้ำไว้ให้นะครับแต่เนี้ยคือตอนนั้นที่ฝนตกนะผมมายืนดูอยู่เฮ้ยก็โอเคครับพี่เก็บน้ำได้
เก็บน้ำอยู่เก็บน้ำอยู่
ใช่ไม่ต้องเขาเรียกไงไม่ต้องไปซื้อผ้าใบนะพี่เนาะเขาเรียกผ้าใบไม่ต้องไปซื้อผ้าใบ
อ่า ครับ
ครับ
แต่มัน
แล้วก็
ก็จะมียุบบ้างแหละหน้าร้อน
อะถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่าก็เหมือนที่บอกอะไรครับพี่หนึ่งเนื้อที่1
อ่า
ไร่อย่างเงี้ย นะหน้ามันกว้างนะฮะเหมือนกับสองพี่น้องเนี่ยสามารถแบ่งครึ่งกันได้สบาย
คนละครึ่งงานไอ้คนละสอง
ถูกต้อง คนละสองงานได้สบาย
คนละสองงานคนละครึ่งไร่
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อย่างนั้นใครสนใจยังไงก็รีบโทรหาพี่เอกได้เลยผมทวนใหม่บางทีผมกลัวผมพูดผิด200ตารางวา 299,000
ใช่ครับผม
1ไร่ 399,000
ใช่ครับผม
โอ้ห่างกันแค่แสนเดียว
ใช่ครับผม
แต่ได้ที่เพิ่มเป็นเท่าตัว
ถูกต้องครับผมแล้วแต่ความชอบกัน
พวกนี้พี่กลุ่มเนี้ยแปลงละกี่ตารางวาหรือกี่ไร่
ครับ กลุ่มนี้ใช่ไหมครับกลุ่มนี้จะเป็นไร่หนึ่งหมดเลยแต่ว่าจะมี
ครับ
เป็นแปลงสุดท้ายครับจะเป็น346ตารางวา
ไม่ถึงไร่
ไม่ถึงไร่ครับ
เอางี้มันก็ต้องถูกกว่าดิพี่
ถูกกว่าครับถูกกว่าครับ
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ถ้า346ตารางวาผมขายอยู่ที่349ครับ
อ๋อจาก399เหลือ349
ใช่ครับลดลงไปใช่ครับผม
ลองดูใครสนใจยังไงมาชมก่อนที่มันจะหมด
ใช่ครับใช่ครับยินดีเลยครับมา
แป๊บเดียวก็หมดแล้วเพราะโครงการพี่เอกนี่แต่ละแปลงละแปลงนี่บางที10กว่าแปลงอาทิตย์เดียวหมดแล้ว
ใช่ครับผมก็ใช้คำว่าเราขายแบบไม่ใช่ว่าขายฝันนะฮะก็คืออยากจะให้มาดูของจริงว่าเฮ้ยเราทำจริงเราอะไรจริง
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ได้ รบกวนขอเบอร์พี่เอกไว้สักรอบสิครับ
ได้ครับผม090นะครับ0818081ฮะ
โทรหาพี่เอกได้ทุกวันเลยไหมครับ
ได้ทุกวันครับผม
แล้วนัดชมล่ะ
นัดชมได้ทุกวันครับเพราะว่า ก่อนเดินทางโทรมาหาผมหน่อยนึงเพราะ
สักลงหน้าสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าผมอยากจะอยู่แล้วก็ให้ข้อมูลเองได้จะได้แบบไม่มีอะไรผิดพลาดจะได้ตรงกันเป๊ะๆเลย
จะได้ข้อมูลที่ตรงๆเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับผม
โอเควันนี้ยังไงเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณพี่เอกมาก
ยินดีครับ
ขอให้พี่เอกเนี่ยมีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องแล้วก็ขอให้ผู้ซื้อทุกท่านเลยได้โครงการอย่างเงี้ยไปต่อจิ๊กซอว์ฝันของแต่ละคนไปปลูกบ้านไปทำลักษณะคือบ้านสวนในฝันไปเป็นที่พักอาศัยหรือบางคนเนี่ยซื้อส่งต่อให้ลูกหลานได้เลย
ได้ ขอบคุณมาก ได้ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมน่าจะเก็บครับเดี๋ยวนี้เก็บที่เก็บทางนี้ผมใช้คำว่าไม่มีขาดทุนแน่นอน
ไม่มีขาดทุน ดูจังหวะให้ดีแค่นั้น
ถูกต้องครับอยู่ที่จังหวัดบางทีไอเดียของคนนะครับซื้อเข้ามาพัฒนาปลูกนู่นนิดปลูกนี่หน่อย
มันไปเรื่อย
สามารถที่จะไปได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากไว้หน่อยหนึ่งครับคือช่วงนี้มิจฉาชีพมันมาทุกวงการเลยพี่
<laughs>
ทุกวงการจริงๆขนาดผมว่าผมก็ช่ำชองแล้วนะพี่ก็ยังโดนก็ยังมีพลาดก็เหมือนที่ผมบอกครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ผมเองน่ะขอไม่รับเงินจอง
คืออยู่ดีๆโทรมาจะจองนี้ไม่รับ
ไม่เอาครับไม่เอา
ขอให้มาดูก่อนดีกว่า
มาดูครับมาดูมาพอใจมาทำสัญญากันมาวางเงินกันตรงนี้
แล้วอย่างนี้สมมติคนอยู่ต่างประเทศก็ให้ญาติมาดู
ได้ครับ
ให้ลูกหลานมาดูแทน
ถูกต้องครับให้ลูกหลานมาดูแทน
อย่างนั้นจะสบายใจกว่า
ใช่ครับผม
คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาเงินจองนั้นเงินมาจับจากท่าน
ไม่เอาเลยครับไม่เอาไม่เอา
เพราะฉะนั้น เราเจตนาจะขายให้ท่านเนี่ยเอาไปสานฝันเพราะฉะนั้นมาดูก่อนดีกว่าโอ้เป็นความจริงใจที่แสดงออกมาให้เห็นเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับก็ได้พรมาจากพระแม่ธรณีครับมีหน้าที่แบ่งที่อยู่อาศัยให้คนครับ
<laughs> ครับแบ่งปันกัน
แบ่งปันครับพี่แบ่งปันกันแบ่งปันกันครับพี่
โอเคครับ วันนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการผ่อนกันอะไรก็จะไม่มีดอกเบี้ยนะพี่
ให้คุยได้ไม่มีดอกเบี้ย
ใช่ครับผมจะไม่มีดอกเบี้ย
ขอให้มาดูเถอะแล้วมาคุยกันติดขัดอะไรมาคุยช่วยกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับมาช่วยกันพี่มาช่วยกันมาเป็นเพื่อนบ้านกันดีกว่าครับมาเป็นเพื่อนบ้านกันดีกว่า
โอเคเยี่ยมเลยครับพี่เอก
ใช่ครับพี่
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากและขอให้พี่เอกมีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องแล้วกัน
ครับขอบคุณมากยินดี ได้ครับผมยินดีมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่เอกครับ สวัสดีคร บ